สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มามามาคุยต่อ คุยกันบ่ได้คุยมื้อนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่มื้อเช้า <laughs> บ่ได้อัดคลิปเลย จนคลิปตกจาก สามพันเจ็ดร้อย ไอ้สะจาก สามพันเก้าร้อย ตอนนี้เหลือ สองพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ หมายถึงว่าชั่วโมงคนเบิ่ง สามพันเก้าร้อย ตอนนี้มันตกเหลือสามไอ้สองพันแปด ปาดแปลว่าไอ้คลิปที่คนเบิ่งหลายๆนะมันหลุดไปครับ เวลามันบ่พออาจสิหลุดไปครับ เพราะว่ามันจำกัดเวลาอยู่บ่แน่ใจว่าจักมื้อฮู้แต่ว่ามันหลุดไปแล้วจาก สามพันเก้าร้อย ตอนแรกว่าเหลือชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว สี่พัน ก็สิขอรายได้ได้แล้ว ผลสุดท้าย ตอนนี้ลดเหลือ สองพันแปดร้อย <laughs> เบิดคำสิเว้าเลยครับ มามีเรื่องหยังเว้ากันแน่ครับ เรื่องแรกก็คือสิเป็นเรื่องหนังเนาะบอสโจก็ได้เว้าแล้วเนาะว่าถึงสิแพงเท่าใดถึงราคาเท่าใดก็สิสู้เฮ็ดให้ได้เนาะหนังเนี่ยก็ถ้าเบิ่งเด้อครับกับบอสโจก็คุยกับผู้กำกับแล้ว คิดว่าสิลุยให้ได้ เมื่อวานผมก็เบิ่งคลิปอยู่ครับเบิ่งคลิปกับไอ้บอสโจกับเสี่ยหน่อยเนาะไอ้เสี่ยหน่อยที่คุยกันนะเนาะก็ทำนองว่าจังใดก็สิเอาให้ได้ เอาให้ได้จังซั่นละจังใดก็ให้ได้มีหนังเด้อลูกพ่อโจเอ้ยสิได้ไปเบิ่งให้ได้ อยากเบิ่งลูกสาวแสดงหนังเนาะอยากให้ลูกสาวเป็นนางเอก <laughs> ไปไปก็เชียร์ลูกสาวเนาะลูกสาวเฮาไปไปก็มาเชียร์เด้อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็มื้อเช้าเนาะโอ้ยตลาดแตกอีกแล้วครับ ตลาดแตกได้แตกดีเนาะเข้าไปก็ยังว่าแล้วผู้ติดตามก็บ่มีมีแต่อาชิตะกับไอ้พ่อแม่อันนั้นละไปแล้วครับ มันก็จังว่าแหละมันก็คนก็หลายก็ไปยากก็ต้องนั่นแหละ คนหลายเติบ คนก็มากอดมาหอมเนาะบ่มีไผกันเนาะก็บ่มีไผกันแน่อันนั้นแน่ให้ห่างแน่ก็เลยกลายว่า เอฟ ซี ก็มากอดมาหอมแบบบ่ไอ้ได้ระวังโตก็บ่เป็นหยังดอกครับเพราะว่าคนเฮาคนฮักคนหอมได้เจออีหลาก็ธรรมดาครับ แต่ก็คือสิบ่มีหยังหรอกครับ เพราะว่าอันนั้นก็คือความฮักความแพงของ เอฟ ซี เนาะบ่ได้คิดได้หยังดอก ก็ดีอีหลาก็ใจดีอีหลาก็ให้ถ่ายรูปจนแล้วจนหยังนั่นแหละแต่ย่างต่อบ่มีหยังครับ แต่ก็ยอมรับว่าไปไสไปไสอ่ะไปบอกว่ากระแสตกเนาะกระแสสิตกได้จังได๋ไปไสก็ยังมีคนติดเบิ่งถ่ายรูปขอถ่ายรูปฮู้ฮู้มีคนฮู้จัก มีคนถ่ายรูปถ่ายหยังขอถ่ายรูปมันหลายบัดว่าหยังโลดส่ำนั้นมีคนบอกว่ากระแสตกสิตกได้จังได๋เนาะ เบิ่งแต่ซุมื้อก็พอแล้วครับไปไสก็โอ้ยคนก็หลายคักหลายแน่ติดตามฮักฮู้หมดเนาะไปหม่องใดคนก็ฮู้ฮู้จักทักทายแม้แต่ปั๊มแม้แต่ในปั๊มในหยังก็ยังทักทายแล้วก็มีคนซื้อของมาให้อีหล่าอีกหลาย นี่แหละเขาเอิ้นว่าความฮักความแพง ผมนี่ก็ คือ มันก็ บ่ได้ มันอยู่คนละหม่องเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปถ่ายน้องเนาะน้องก็อยู่ต่างจังหวัดเฮาก็อยู่กรุงเทพยังว่าเฮาก็หาแล่นรถอยู่กรุงเทพก็อัดคลิปไปแบบนี้แหละครับ ถึงเว้าเป็นบ่เป็นแน่ก็ยังว่าแหละเพราะต้องกำลังหัดเด้อครับหัดไปบ่ถึงเดือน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  คือสิเดือนน้อยๆนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละเนี่ยเดือนน้อยแต่ก็ถามว่าเก่งบ่ โอ้ยคนเฮาเนาะบ่เคยไปเว้าหม่องใดเลยบ่เคยไปอัดเพลงบ่เคยไปอัด ไอ้บรรยายหยังหม่องใดเนาะ มีมามาก็มาเว้าแบบ นี่แหละ มาเว้าด้วยความฮักความแพงนั่นล่ะ คนเฮา คนฮักคนแพงเนาะอยากที่เว้าเรื่องเห็นเรื่องดีๆแต่ละมื้อเนาะ แต่ละมื้อว่ามีหยังเกิดขึ้นกับน้องแน่เห็นหยังแน่จังซี่ล่ะผมก็ติดตามเบิ่งตามคลิปล่ะครับ มีตามคลิปแล้วก็บ่มาเว้ามาชม รู้สึกดีๆกับน้องนั่นแหละครับบ่ได้ว่า ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยเป็นหยังเว้าบ่เป็น คือว่าจังซี่อ้าวผมก็ในนามแค่ เอฟ ซี ครับผมบ่ได้ว่าเป็นประมาณแบบว่ายกเหตุผลพูนเหตุผลนี่มา มากมายครับมันก็คือในนาม เอฟ ซี ก็คือความฮักความแพงก็อยากได้ มาเว้าให้ เอฟ ซี แต่ละคนฟังว่าเออเฮานี่ฮัก เอฟ ซี ความฮักนะบางคนก็บ่กล้าออกมาเว้าได้ครับบางคนก็บ่ได้มีโอกาสมาเว้ามาหยังคือ นี่ก็ผมก็ได้มีโอกาสก็คือเพราะหยังเพราะน้องแหละครับที่ได้เฮ็ดได้ เฮ็ดคลิป เอาเสื้อมาจังซี่มาได้มาเว้าคลิปให้ เอฟ ซี ฟังว่าได้เสื้อกับน้องได้เสื้อกับน้องมาจังซี่เนาะก็ได้มาเว้ามากล่าวให้ฟังแล้วล่ะ มันก็เลยมีคนติดตามมีคนติดตามผมก็ต้องสานต่อนั่นแหละครับต้อง เมื่อมีคนติดตามมาเฮาก็ต้องสานต่อเฮาต้องเว้าไปเรื่อยๆถึงเว้าบ่เป็นก็ต้องหัดไปเรื่อยๆแหละครับนำในความรู้สึกของผมนี่แหละ คือมีรุ่น เอ่อต้องบอกว่ารุ่นพี่เนาะที่เขาไปติดตามน้องกันน่ะ <laughs> ถึงเขาจะเป็นน้องอยู่แต่ก็เป็นรุ่นพี่อ่ะเฮาต้องนับถือเป็นรุ่นน้องเฮารุ่นน้องเนาะ รุ่นพี่ที่เขาติดตามก็ก็บอกเออเว้าไปโลด ในความรู้สึกของเฮานี่แหละ ผมก็อยากนี่แหละครับ เนาะ คนเฮาอ่ะมันมักมัน หามอิหยังบ่ได้เนาะมันก็ คือว่าแหละ ไปว่าจังไดก็มีในคลิปก็มีมาว่าอยู่ ว่า ตั้งแต่ตอนแรกคือบ่เปิดหน้าซั่นโอ้ยผมก็แค่อยากลองทดลองเนาะผมก็บ่กล้าบ่ทันเปิดแรกๆมือแรกคลิปแรกเนาะที่เอาเสื้อมาเว้านั่นน่ะผมก็ใส่เสื้อผมก็ถ่ายแต่ช่วงเสื้อ ก็มีคนมาเว้าว่า แรกๆคือบ่เปิดหน้าบ่อยากติดตามดอกให้ไล่บอกว่าให้ไปขับแท็กซี่โลดบ่ต้องกลับมาเฮ็ดหรอกนี่คลิปนี่นั่นน่ะ หาว่าจังสั่นจังสี่หาว่าแบบ คือบ่ดีอะนะนะครับ จักผมสิไปเฮ็ดไผเนาะ ผมก็อยู่ของผมจังสี่เนาะผมก็เฮ็ดของผมจังสี่คันดีบ่ดีอะเจ้าคนเดียวบ่ต้องมาเบิ่งก็ได้แต่นี่เจ้าเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้น จนมาล่าสุด บ่จักมื้อเนี่ยเจ้ามาเว้าก็แปลว่าเจ้าติดตามข้อยตลอดอยู่ <laughs> แต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เจ้าติดตามผม <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเบิ่ง ติดตามเบิ่งติดตามแย่งโอ้ยผมก็บ่เป็นหยังดอกครับติไปโลดครับก็นั่นแหละถึงบอกว่าเออใครใครอยากติหยังติเลยครับเพราะว่า ติว่าเฮาเว้าจังไดแน่ติบ่โลดครับบ่ได้ว่าหยังดอก ติมาเดี๋ยวก็สิไปปรับปรุงเนาะก็สิได้ไป เฮ็ดให้มันจังไดสิเฮ็ดให้มันกันเว้ากันจาให้มันสิดีแน่ก็สิ มื้อนี้ก็สิคลิปก็ออกซ่าแน่เลยครับเพราะกว่าสิได้คิดได้กว่าสิได้หยังได้ บ่มีหยังครับจังใดก็ฮักลูกสาวเฮาคือเก่าฮักแพงลูกสาวเฮาจังใดก็ติดตามเบิ่งติดตาม เบิ่งติดตามแย่งตลอด คลิปเอ่อออกมาซุมื้อก็นั่งเบิ่งคือเก่าครับเบิ่งถึงฮอดค่ำฮอดพุ่นละตุ้มสอง เดี๋ยวนี้ก็อาจสิ พุ่นละเที่ยงคืน มื้อแน่อยากนอนก็ต้องอยากคันง่วงหลับก็หลับส่วนมากก็หลับคาเครื่องคาโทรศัพท์ <laughs> ฮะรับค่าโทรศัพท์เลยพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วก็พี่น้องเอ้ยพอมา ติดตามให้ผมแน่เด้อเพราะว่าผมก็ มันเริ่มหายไปแล้วครับมันเริ่มหายไปพันชั่วโมง จากมันเป็นยังไงก็ซอยมาเบิ่งมาแย่งกันแน่เด้อผมสิได้เว้าเรื่องน้องว่าจังไดแน่แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ แล้วก็อย่าลืมมื้ออื่นก็ไปคือเก่าครับมีไลฟ์สด ของ วันที่สิบสองวันแรกเลยครับ เก้ามื้อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ไปเบิ่งไปแย่งกันเนาะไลฟ์สดของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อครับเด้อไปเบิ่งเด้อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือเป็นมือสามมือก็มีนะครับ โปรดไปติดตามไปเบิ่งกันครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับ